โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยกับเกม Call of Duty Mobile นะครับและนี้ก็คืออย่างที่เราเห็นได้เลยว่าผมไม่ได้เล่นมาแล้วค่อนข้างจะนานนะครับ แล้วก็มีรางวัลการกลับมาเล่นให้เรากันด้วย และวันนี้ก็คือผมจะมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งอย่างชิลๆสไตล์ผมนะครับเมื่อกี้คือบอกเลยว่ากว่าจะได้เข้าเนี่ยโหลดค่อนข้างจะนานเลยทีเดียวนะครับผมก็นั่งรอโหลดประมาณเกือบจะ3หรือ4กว่านาทีนะครับมันก็ไม่ได้นานหรอกแต่สำหรับเกมเมอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะนานนะครับและวันนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันเลยนะครับว่าเราอยู่ในรายการวันละคลิปวันละเกมนะครับนั่นก็คือผมจะเอาเกมทุกเกมในมือถือของผมเนี่ยมาเล่นรวมกันนะครับก็คือวันหนึ่ง1เกมนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยเกมไหนที่ผมไม่ชอบเนี่ยผมก็จะลบออกไปนะครับเพื่อที่จะทำการโหลดเกมใหม่ๆมาเล่นแต่ว่าเราไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเกม Call of Duty กับเราเนี่ยเจ้าเกมนี้จะอยู่กับเราไปตลอดนะครับเพราะมันเป็นเกมที่เฟี้ยวแล้วก็ตึงสุดๆไปเลยนะครับและวันนี้ก็คือเรามากันในโหมดนี้นะครับผมก็คือเขาแนะนำให้เราเล่นสำหรับผู้เล่นที่กลับมานะครับแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยจะขอบอกกันก่อนเลยนะครับว่าถึงเวลาจะผ่านไปนานแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เก่งอะไรมากนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยผมอาจจะยังเจอบอทอยู่เลยก็ว่าได้นะครับแต่ผมว่าไม่น่าจะเป็นบอทอาจจะเป็นผู้เล่นที่แบบเพิ่งจะเคยโหลดเล่นเกมนี้เหมือนผมอ่ะทุกคนเดี๋ยวดูก่อนบันไดนี้ขึ้นได้ไหมที่แรกกะว่าจะขึ้นบันไดแต่ว่ามันขึ้นไม่ได้นะคนดูเพราะมันไม่มีทางให้ไปจังหวะนี้ทีมของเราโดนฆ่าไป1คนนะครับแล้วก็แป๊บหนึ่งนะโดนกดไป2เลยเหรอทุกคนจังหวะนี้ทีมเราพยายามจะกู้คืนสวนผมเนี่ยหาคนไม่เจอทุกคนเพิ่งจะมาเจออะไรตอนนี้ทุกคนแป๊บไอ้นี่เอาไม่นะเราโดนไปเลยอ่ะทุกคนดูสิพวกนี้นี่คือเล่นคนที่แบบเพิ่งกลับมาเล่นเกมอ่ะทุกคนดูสิอะไรอ่ะทุกคนจังหวะนี้เราจะไปเอาใหม่นะครับเมื่อกี้คือเพิ่งจะได้มาเป็นครั้งแรกคือเพิ่งจะแบบหลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานเพิ่งจะกลับมาเล่นก็โดนกดไปแล้วเหรอทุกคนเราจะต้องไปแก้แค้นมันนะฮะคนดูจังหวะนี้มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะขอกลับไปที่เดิมกันก่อนแป๊บนึงนะคนดูแล้วก็ผมอาจจะเล่นเกมนี้ค่อนข้างจะไม่ได้เก่งนะครับผมอาจจะเล่นแบบระดับอ่อนๆเลยทุกคนผมบอกเลยว่าผมเล่นไม่เก่งนะครับเกมนี้มาจังหวะนี้ก็คือเราจะเล่นมันนะครับสไตล์ Free Fire นะครับเพราะผมเป็นผู้เล่น Free Fire ผมก็จะชอบเล็งหัวนะครับผมเฮ้ยแป๊บนึงนะมันใกล้เกินไปผมไม่ถนัดเกมนี้ระยะใกล้อะทุกคนเพราะว่าผมจะโดนฆ่าในระยะใกล้ประจำเลยอะทุกคนดูสิแป๊บนึงนะแล้วก็ศัตรูนี่คือกำลังจะนำนะครับแล้วผมเนี่ยจะเป็นตัวแจกที่สุดยอดเลยก็ได้เราจะต้องไม่แจกเราก็พยายามใจเย็นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่เก่งเกมนี้ระยะใกล้เราก็ต้องพยายามเล่นระยะห่างนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้ทุกคนระยะห่างแบบนี้โอเคโอเคทุกคนจังหวะนี้เก็บไปหนึ่งผมขอวิ่งไปตั้งหลักกันก่อนแป๊บหนึ่งนะไอคนนี้มันวิ่งไปนู่นแล้วทุกคนโอเคโอเคจังหวะนี้ไอ้นี่มาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะโอเคโอเคเรียบร้อยหัวแตกนะครับทุกคนจังหวะนี้ก็วิ่งไปต่อเลยทุกคนเราจะค่อยๆพลิกนะครับคนต่อไปวิ่งอยู่ตรงนั้นโอเค ทีนี้ก็คือผมจะตามไปเล่นหัวเขาเลยนะครับผมคือผมบอกเลยว่าเวลาเล่นระยะใกล้เนี่ยผมจะไม่ถนัดก็เลยคิดว่าเล่นระยะไกลดีสุดสำหรับผมนะคนดูแล้วก็แป๊บนึงนะไอ้นี่ไม่นะผมเสียทุกคนผมเสียผมไม่เก่งระยะใกล้โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวขอถอยก่อนแป๊บนึงโอเคมันอยู่ไหนวะทุกคนตัวที่อยู่ตรงนี้อ๋อเมื่อกี้มันไม่นะอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นผมโดนไล่กดจากด้านหลังทุกคนเดี๋ยวขอวิ่งหนีไปตั้งหลักกันก่อนแป๊บนึงทุกคนจังหวะนี้ดีนะที่ผมรอดมาได้ผมจะไม่แจกอะไรอีกแล้วทุกคนผมจะเล่นแบบใจเย็นแล้วก็ระวังนะคนดูไอ้นี่กำลังจะวิ่งมา1ตัวกำลังจะวิ่งมา1ตัว headshot เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้แล้วทีนี้คือสกอร์ศัตรูกำลังจะนำนะครับผมพอรู้สึกว่าทีมของเราก็มีคนที่โดนเก็บไปหลายคนเลยเราจะต้องพยายามพลิกเกมมาให้ได้อย่างแน่นอนเอาไม่นะมันติด reload ผิดเวลามากคนดูแล้วก็เรียบร้อยเลยตัวผมทุกคนที่มันติด reload ไปเราก็ซวยไปแล้วนะครับทีนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะพลิกเกมได้ไหมทุกคนเอาเป็นว่าถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะคนดูเพราะว่าเพิ่งจะกลับมาเล่นเองทุกคนเราก็ยังอ่อนอยู่เลยนะครับในเกมนี้เราไม่มีปัญหานะครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะสนุกนะทุกคนเวลาเล่นเกมนี้เนี่ยมาจังหวะนี้เราจะไปเอาต่อนะครับอีก5คนเราต้องฆ่าอีก5คนให้ได้เราถึงจะทำการพลิกสกอร์ของเรานะครับผมโอเคเฮ้ยไม่นะอีก6คนอีก7คนไม่แป๊บนึงใจเย็นสิกำลังจะแพ้ใช่ผมกำลังจะแพ้อย่างที่เห็นเลยทุกคน28โอ้โหไม่นะคนดูรู้สึกว่าทีมผมก็แจกไม่เบาเลยนะเนี่ยทุกคนดูสิพวกนี้1ต่อไปไอ้นี่อีกไอ้นี่อีกมานี่มานี่จะไปไหนทุกคนอย่างน้อยถ้าแพ้ผมก็ขอ MVP ละกันเอามันหยุดอ๋อทุกคนสกอร์มัน30ไปแล้วนะครับก็เลยมีการเปลี่ยนฝั่งโอเคทุกคน จังหวะนี้ก็คือจะทำการเปลี่ยนฝั่งเล่นนะครับคนดูเมื่อกี้คือผมรู้สึกว่าผมฆ่าได้หลายตัวเลยนะทุกคนทีแรกผมก็นึกว่าผมเป็นคนที่ตายบ่อยแต่ที่ไหนได้ความจริงคือทีมของเราเนี่ยแหละที่เป็นผู้ตายบ่อยนะครับและเมื่อกี้เนี่ยจริงๆผมไม่ได้ใจเย็นๆอย่างที่คนดูคิดหรอกนะทุกคนพอเมื่อกี้ผมเล่น ROV มานะครับแล้วก็บอกเลยว่าหัวร้อนมากๆเลยนะครับผมแพ้มาแบบเต็มๆมากทุกคนโดยที่ทีมของเราไม่ช่วยอะไรเราเลยนะครับมันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างจะหัวร้อนเลยตัดสินใจที่จะมาเล่นเกม Call of Duty แล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะครับอย่างที่คนดูเห็นเลยทุกคนแต่ว่าตอนนี้น่ะรู้สึกว่าผมจะได้หัวร้อนไปมากกว่านั้นอีกแล้วเหรอทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะโดนเล่นอยู่ทุกคนไอคนข้างหลังมันใครวะทุกคนแป๊บนึงนะไอคนข้างหลังมันจะวิ่งเล่นทางอะไรแล้วผมรู้สึกว่าไม่ถนัดกับแมปนี้จริงๆเลยทุกคนมันเป็นทางที่พาผมมึนมากทุกคนมันเหมือนแบบมีทรงกลมเฮ้ยทุกคนจังหวะนี้เจอแล้วไอ้นี่เรียบร้อยไหมทุกคนแป๊บหนึ่งนะไอ้นี่เรียบร้อยเฮดหนึ่งทุกคนหัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอ reload กันก่อนเอาไม่แป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นแป๊บผมขอสับปืนก่อนแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งยิงผมอย่าเพิ่งโอเคมันอยู่ไหนวะทุกคนอ้าวแป๊บอยู่ด้านหลังเหรอโอเคพี่มาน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 ี่โอเคเรียบร้อยทุกคนจังหวะนี้ด้านหลังก็มีอีกแป๊บหนึ่งด้านหลังโอ้โหเดือดมากทุกคนเรียบร้อยหัวแตกไปสิไอ้นี่แล้วก็ตัวต่อไปอยู่ไหนทุกคนเกมนี้เราจะต้องเอาให้ชนะนะทุกคนเราจะต้องพลิกเกมมาให้ได้ทุกคน มานี่สิมานี่เรียบร้อยไหมทุกคนเรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้ไปต่อเลยทุกคนบอกเลยว่าผมเองก็จะไม่เบาอ่ะแป๊บไม่ไม่ไม่ทุกคนแป๊บนึงขอวิ่งเข้าตรงนี้เลยก็แล้วกันนะทุกคนผมจะต้องหนีให้ได้โอเค เก็บปืนวิ่งสับสับสับทุกคนเราจะต้องวิ่งหนีด้วยความเร็วสูงนะทุกคนวิ่งแบบดิจิตอลแล้วก็หลบแบบดิจิตอลแล้วก็มาเล่นไอ้นี่ไอ้นี่ใช่ไหมที่มันเอาผมเจ็บเมื่อกี้ไม่นะไม่ไม่ไม่มันติด reload ผิดเวลามากคนดูมันเหือเรียบร้อยทุกคน แล้วก็คนดูอาจจะคิดนะว่า OniiChan Gaming มันกำลังบ่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้ทุกคนใช่แล้วล่ะผมกำลังจะนั่งบ่นนะคนดูมาจังหวะนี้ต่อเลยก็แล้วกันทุกคนมามันอยู่ไหนวะทุกคนเราใกล้จะพลิกเกมกันได้แล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมพอจะแบบเริ่มกลับมาเล่นเกมนี้แล้ว พอจะมีไฟในการเล่นอยู่นะครับผมจังหวะนี้เราพอจะแบบสามารถยิงคนได้แล้วนะคนดูและรายต่อไปของเราคือไอ้นี่ไอ้นี่เอาโอเค ทีมของเราเก็บไปแล้วทีนี้ก็ไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมทำการฆ่าใครได้เนี่ย ผมจะรีบทำการ reload เลยนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้นะทุกคนส่วนสำหรับตอนนี้เนี่ยมันมีปุ่มนี้อยู่ทุกคนมันน่าจะเป็นระเบิดเอ้ยไม่ใช่ทุกคนอ๋อมันคือระเบิดทุกคนเมื่อกี้เราเผลอเปิดไป แต่ก็ดีมันไม่ใช่ระเบิดสิมันเป็น UAV หรอหรืออะไรผมไม่รู้แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่ผมจะมานั่งวิเคราะห์แล้วเราจะต้องรีบวิ่งไปยิงคนกันก่อนแป๊บหนึ่งนะอ๋อผมก็ว่าทำไมมันวิ่งช้าๆทุกคนผมนั่งอยู่นี่เองเมื่อกี้ดีละทุกคนจังหวะนี้เราต้องฆ่าอีกแค่2ตัวอีกแค่2ตัวอีกแค่2ตัวมันอยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่งขอทั้งคู่เลยก็แล้วกันเฮ้ย reload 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 ทุกคน reload ผิดเวลามากมันเป็นอะไรที่ผิดเวลาจริงๆไอ้นี่เมื่อกี้เล่นได้แสบนักนะเมื่อกี้โอเค คนต่อไปของเรามานี่สิจ้ามานี่มานี่เฮ้ยมันเล่นซิกแซกมากเลยอะคนดู แต่ก็เอาเหอะทุกคนจังหวะนี้ผมพลิกเกมมาได้แล้วนะครับแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าผมมันเป็นแบบตึงไงทุกคนผมพลิกเกมมาเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มานี่มานี่โอเคจะไปไหนไอ้นี่มันหนีมากเลยอะทุกคนดูสิเรียบร้อย มาจังหวะนี้ก็คือสกอร์ของเรากำลังจะนำอย่างสวยงามเลยนะครับอย่างที่เห็นได้ขอสับเป็นปืนไฟแล้วก็เผามันทุกคนเผามันเรียบร้อยไอ้นี่โดนเผาข้างหน้ามีไหมอันนี้ทีมของเราโอเคอันนี้ทีมของเราบอกเลยว่าคลิปนี้นี่ผมพูดค่อนข้างจะไวนะทุกคนเพราะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเดือดเกมตึงด้วยทุกคนเผามันทุกคนเผามันเลยด้วยบังไคของปู่ยามาทุกคนอ้าวแล้วก็ไอ้นี่เล่นเราไปได้แต่มันก็โดนยิงตุยไปแล้วนะครับผมโอเคเลยทุกคนบอกเลยว่าเกมนี้นะต้องชนะให้ได้ทุกคน มามามาจังหวะนี้ก็รีบไปเลยดีกว่าทุกคนเราจะต้องเอาให้ถึง 60 นะคนดูเพราะว่าเมื่อกี้ 30 แล้วเราเป็นฝ่ายแพ้ใช่ไหมทุกคนทีนี้ก็คือต้องกดให้ได้ 60 นะครับเราถึงจะได้เป็นฝ่ายนำและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือฝ่ายไหนที่ได้ไป 30 คิวเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะใช่ไหมทุกคนน่าจะประมาณนี้แหละทุกคนด้านหลังเข้าด้านหลังเข้าไอ้นี่มันมาทำไมตอนนี้ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอที่เล่นผมจากด้านหลังเรียบร้อยทุกคนข้างหลังมีอีกเหรอทุกคนแป๊บนึงนะขอดูข้างหลังแป๊บไม่น่าจะมีแล้วมั้งโอเค ทีนี้ก็ขอวิ่งไปหาต่ออีกรายเดียวนะครับผมคนดูอีกรายเดียวไม่มีปัญหาอะไรนะทุกคนชิวๆเลย จังหวะนี้เหลือแค่อีกคนเดียวเราก็จะได้ ชัยชนะมาในระดับหนึ่งทุกคนแต่ว่ายังไม่ใช่ชัยชนะอย่างเต็มนะครับผมเพราะว่าเราจะต้องมีอีกรอบนึงมันคล้ายๆเอ้ยแป๊บหนึ่งเราจะมาบอกอะไรตอนนี้ไม่ได้แล้วทุกคนมันอยู่ไหนวะไอ้นี่ไอ้นี่โอเคเรียบร้อยครับผมเป็นคนปิดฉากพอดีเลยแล้วก็ชนะนะครับผมทีนี้ก็คือจบตาเลยเหรอทุกคนอ้าวผมก็นึกว่ามันจะมีต่อซะอีกแต่อันนี้คือจบอย่างอลังการนะครับแล้วก็ MVP OniiChan 07นะครับผมก็คือตัวผมเองนะครับเป็นยังไงล่ะทุกคนจากที่ผมเนี่ยนึกว่าผมจะยังเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งแต่ตอนนี้ก็คือผมรู้สึกว่ามันพอจะมีพัฒนาการอยู่นะครับแล้วก็คนดูครับช่วยบอกหน่อยครับว่าเมื่อกี้ที่ผมเจอเนี่ยเป็นบอทหรือเป็นคนจริงนะนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นบอทก็ได้หรืออาจจะเป็นคนจริงก็ได้ผมไม่แน่ใจเอาเป็นว่าจากที่คนดูเห็นเนี่ยเราก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะเอาละไปละบ๊ายบาย